น้องกำลังนอนหลับนะคะ น่ารักจังเลย
สอบมา สายตาเนี่ยเอาอยู่แถว เขาขายของตา เนี่ยมันตั้งขายอยู่สายตาเนี่ย แม่นบอก ตา แก่
กินข้าวกับข้าวปลาหมึกหมูสับกันไง
น้องการโนะน้องน้องเคที่
มาตรฐานอาหารของข่อย
การโนะกับเคที่แล้วก็แม่คิงนะคะ
กะเพราปลาหมึกหมูสับจะลืมไป
แม่คิงกำลังทานข้าวอยู่นางอยู่กับแม่คิงพี่น้องเอ้ย
วันนี้มารถบัส
<laughs> สาวรถบัส
เหมือนมวย
นี่อาหารของแคทมี่นะคะ กินข้าวพี่น้องกินข้าว
นั่งกินข้าวกับสาวแคทมี เพราะฝนตกน้ำท่วม ถึงกบินทร์บุรีนะคะ
ผมก็อยากไข่ดาววะ พี่คะมันไม่ได้ไข่ดาว
ไข่ดาว ไข่ดาวไม่สุกค่ะน้องจ๋า
ตัวเยอะซอสมากินน้ำยัง
อืม
เราบ่ค่อยเห็นปานใดผู้รับออเดอร์ เออ
บ่าวผู้ไทยติดงานค่ะจะเก็บข้าวสารน้ำมนต์ขอบคุณค่ะแม่ เมื่อคืนประมาณ ไลฟ์สดแล้วอาบน้ำมานอนออฟฟิศเลยเมื่อคืนนี้ มานอนออฟฟิศ เพราะย่านบ่ตื่นนะนะ อยู่ใกล้กันเลยเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ
แม่เราเมื่อยามบ้านมาแม่
หืมมา แล้วมายามบ้าน ไปทัน
ตอนนี้เราก็ขึ้นมารถบัสแล้วนะคะ หนาวมาก แอร์เย็นฉ่ำนะคะตัวเอ็มตัวโต
เด็กน้อยจะพากันเข้าเซเว่นพี่น้อง เห็นมีเลย
ตีนข่อยจะมาแข็ง
วันนี้เราจะลงรถกันนะครับ
นี่แอร์ตัวห้างห้างไป บอกมองของ
ก็ง่วงนะคะ น้องๆบางท่านก็ทานอาหารในรถ
โตนะคะ ที่นอน
สวย
ที่นอนลูกชายจะเป็นเสือนะคะทุกคน
นั่งรถบัสนะคะเพราะว่า รถตู้
เป็นเสือพับประมาณสามพับนะคะ
นักร้องเข้าไปก่อน เพราะว่า แพรวพราวมีงาน
พับสามพับ
กับเดียนชื่อ สีนาง
เออ
เมื่อวานนี้ก็เลยเดี๋ยวเอารถตู้ลงกรุงเทพก่อนนะคะ
ผ้าตัวนี้เอาไว้
เพราะว่านักร้องไม่อยากไปพร้อมกัน
เอามา
เพราะว่า
ที่ห้องนอน
เราอยากนอนพักเล่นอยู่บ้านอยู่สักคืนหนึ่ง
แล้วก็จะมี
หลังจากไลฟ์สดเสร็จแล้วห้องก็เลย
กระเป๋า
รอมาวันงานเลย ก็เลยได้มารถบัสนะคะแต่ก็สนุกสนุกนะ
กระเป๋าเสื้อผ้าของเต้ยรังสิมัน กั้นอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอน
จ๊ะเอ๋ เราก็มาถึงเวทีแล้วเรียบร้อยนะคะ
ผู้เดียวเลย ว่าสาม เอาคนต้องสามคน แต่ว่าจังหน่อยสีไรไหม
เราก็มาถึงเวทีกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราแบบใครอยู่คนนี้เต้นให้พี่น้องเต้นหน่อยๆดอก
มันคือมือนั่นใช่ไหม
ใครอยู่
มือนั่นคนบางมือ
แล้วก็ อากาศหนาวและฝนแบบความกดอากาศต่ำมากเมฆลอยต่ำมากนะคะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะฝนตกไหมถ้าฝนตกมากก็แห้งลำบากพี่น้องเอ้ยหน้าฝนนะคะถ้าสุดจังหยังเปียกแลนเก็บ แค่มีแห้งมากผู้เดียวมื้อนี้
เห็นว่าอัน
นะคะ ก็อยู่กันนี้ยังไม่มีน้องคนไหนขนของลงรถเลยนะคะ เข้าไปหาแนวกินกันนะคะ เราก็รอของจากรถนักร้อง เพราะว่าแคทมีเอาของขึ้นรถนักร้องมาตั้งแต่วันเมื่อวานแล้ว นะคะ เพราะว่ารถนักร้องมาก่อนมากรุงเทพก่อนมางานนะคะ วันนี้แคทมี่นั่งรถบัสมาก็มารอ เอาของลงแล้วก็สิปูสาดแต่งหน้าข้างพี่บีนะคะ แต่เด็กแดนเซอร์ยังไม่มาสักคนเลยเพราะว่าเขาไปหาแนวกินข้างนอกนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะแต่งหน้าแล้วขณะนี้เป็นเวลาจะหกโมงแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นกี่โมงแล้วก็เขาขอเวลาได้ถึงกี่โมงเนาะ
จ้า ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะกำลังรอขึ้นเวทีกำลังรอรันสคริปต์เพลงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาในชุดธีมแดงเชอรี่ หลังเวทีก็ประมาณนี้นะคะ เขาก็มีเต็นท์ให้หนึ่งหลังเล็กๆ เบียดกันอยู่พี่น้องค่ะ ชีวิตหมอลองหมอลำ นี่นะคะ อันนี้เป็นช่วงเต้ยลาแล้ว เออ นางก็ซกใส่ยายกไป เพราะว่านางบ่มักชุดเต้ย นางบ่มักชุดเพชรแบบมันอุยุอะยะ นางมักสไตล์ เอ่อ เซอร์ๆนะคะของนาง นางก็ใส่ชุดลิกจิกแล้วก็ใส่ เอ่อ มงกุฎนะคะ ก็กำลังเตรียมรอขึ้นเต้ยลา หลังเวทีก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ กินข้าวไปนำ นอนไปนำ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวตอนเย็นเนาะ เนื่องจากวันนี้เล่นแต่หัววันนะคะ เล่นแต่ทุ่มครึ่ง เราก็ไม่มีเวลาทานข้าวก่อนขึ้น แล้วก็อาศัยกินในช่วงเวลาที่เราทำงานนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ เราเราไม่รู้จะกินอะไร เพราะว่ามันไม่มีแนวกิน แนวกินมันหลายจนมันไม่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย เซเว่นคือครัวของเรา เราก็จะมาตามหาข้าวต้มของเราไม่รู้เขาจะขายอยู่ไหม ก็ไม่รู้สิ นะคะ จ๊ะเอ๋แล้วก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจังสิไข่อีกแล้วพี่น้องคะแบบร้องเพลงแบบตากฝนเนาะ กระหม่อมบางแบบว่า มีน้ำมูกอีกแล้วนะคะ ก็ต้องกินยารัดไว้อีกนะคะ เดี๋ยวจะไปกินยาบนรถนะคะ แบบเสียงบ่มีเลย แล้วก็เป็นตันๆจมูก เพราะว่าอย่างที่เห็นวันนี้นะคะ เปียกปอนกันมากเลยผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ หรือว่าใครมาหน้างานก็จะรู้ว่าพวกเราสู้กันมากจริงๆนะคะสำหรับทีมเรา <laughs> ใจสู้นะคะ คนเบิ่งก็สู้ หมอลำก็สู้กลับฝนก็สู้แข่งหมอลำก็สู้กลับนะคะ แบบเลิศโลดนะคะ วันนี้เราก็อยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ รถชนหมานะคะ รถนักร้องรถตู้ชนหมามาตั้งแต่งวดก่อนยังไม่ทำนะคะ เพราะว่าเราต้อง on tour ยังไม่มีเวลาไปทำเนาะนะคะ ก็น่าจะถึงบ้านประมาณสิบโมงเช้าประมาณนี้นะคะ เก้าโมงสิบโมงเช้าเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ วงแสงทองฟินแลนด์ของเฮานำนะคะ ยังไงก็สู้เต็มที่ค่ะ เพื่อแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ถึงร่างกายสิบ่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าแคทมี่เต้นแรงบ่ค่อยได้ยามย่างยามหยังก็ต้องระวังพี่น้องเพราะว่ามันปวดหลังนะคะ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ ยังไง ฝากด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย